กินคุ้ม
แค็ปหมู ตำซั่ว หนูย่าง
หนู
หนู
เออ
สีสันนั่น เอาแค็ปหมู แค็ปหมูผู้ไหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยจ้ะนี่ น้องหอนๆ เลย แค็ปหมูนุ่มมาก ตำซั่วขาดหวานไปนิดนึง